กินไหวไหมเนี่ย เผ็ดขนาดนี้ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับช่องกำพล Channel นะครับ วันนี้ผมจะมากินมาม่าเกาหลีนะครับ มาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะกินหมดไหมนะครับ นี่ก็เป็นภาษาเกาหลีนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ว่ามันจะอร่อยเผ็ดแซ่บแค่ไหนไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับก่อนอื่นเราก็ใส่เครื่องก่อนนะครับ ทุกคน นี่นะฮะเทใส่งี้นะครับทุกคนกลิ่นหอมหอม หอมมากเลยนะฮะทุกคน ไม่รู้ผมจะกินหมดหรือเปล่านะอืมน่ากินมากเลยครับทุกคน ต่อไปก็ใส่อะไรเนี่ย สาหร่าย นี่นะฮะสาหร่ายครับทุกคน สาหร่ายมีสองซองนะครับ
Wow.
ต่อไปก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับทุกคนหอมหอม หอมมากๆเลยนะฮะมีมีไข่สามฟองเลยนะฮะทุกคนอืมกลิ่นหอมเชียวอืมตอนนี้มาม่ารสเผ็ดเกาหลีนะฮะทุกคนก็คลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับอุ้ยต่อไปเราก็กินเลยนะคะทุกคนอื้อหืออื้อหือ อื้อหือรสชาติเผ็ดมาก อื้อหือ จะกินหมดไหมเนี่ยเผ็ดขนาดนี้ อืม เอาไข่มาแก้เผ็ดนะครับทุกคน อืม อื้อหือ จะกินไหวไหมเนี่ย เผ็ดขนาดนี้ เผ็ดสุดยอดเลยนะครับทุกคน เส้นยาวๆเหนียวเหนียวนุ่มๆนะครับทุกคน
Oh no!
กินไข่แก้เผ็ดนะทุกคน อื้อหือ โอ้โห เผ็ดจริงๆนะครับทุกคนไม่ได้โกหก
Oh no!
เห็นเขารีวิวกินกันนะฮะทุกคนก็เลย ไปลองซื้อ มากินดู ว่ามันจะอร่อยเผ็ดแค่ไหน ในที่สุดแล้วก็ เผ็ดจริงๆนะฮะทุกคน ขออนุญาตกินน้ำนะ อืม พอหอมปากหอมคอนะครับทุกคน คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไม่ไหวแล้วนะครับทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกำพล Channel ด้วยนะครับลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ